แต้มครับช่วงบ่ายครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับ ช่วงบ่ายครับ เจ้านพเก้านะครับ เจ้านพเก้า เรียบร้อยครับ เจ้าถิ่นมาดุๆนะครับ เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ ต่อป่านะครับ ต้นลำไย เจ้านพเก้านะครับ เก็บได้แล้วครับ นกเจ้าถิ่นมาดุๆครับ เจ้านพเก้าครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้างบนนะครับ เก็บได้แล้วครับ เจ้านพเก้า ข้างบนนะครับ นะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนต้นใหญ่นะครับ นี่นกเจ้าถิ่นนะครับ เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ มาดุๆนะครับ ช่วงบ่ายครับเจ้านพเก้าเก็บได้แล้วครับดุจริงๆครับ